สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนา จะเสนอแนวทางค่ะคุณผู้ชมฮานอยมัดรวมค่ะมื้อนี้ค่ะ เป็นฮานอยมัดรวมสี่นอยค่ะคุณผู้ชม ส่วนห้านอยของเซียนสกลคนสว่างกับหมอตีเป็นมีหานอยค่ะคุณผู้ชม จินตนาลงไปให้แล้วนะคะคลิปที่แรกนะคะคุณผู้ชมเนาะมื้อนี้เพิ่งจะลงคลิป ฮานอยคลิปเดียวค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันนี้ก็คือฮานอยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นฮานอยมัดรวมของมาดามคำนวณ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์แล้วก็ของอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะคุณผู้ชม ค่ะเมื่อวานนี่ค่ะเพิ่นกระแตกกันหลายน้อยเนาะค่ะคุณผู้ชมแต่ละคนเนาะค่ะเนาะคนที่รูดเจ็ดเป็นยังไงบ้างค่ะคุณผู้ชมมีสี่สี่แปดแปดเนาะค่ะเมื่อวานนี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะเอาค่ะนำเข้าไปสายเจ็ดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะสำหรับคนที่สายวิ่งสายรูดค่ะเบื้องตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นเด้อค่ะคุณผู้ชมดูตัวรูดก่อนก่อนที่จะจะจะไปดูตัวจับคู่ค่ะบางที่นะคะตัวรูดใช้ได้อยู่เสมอนะคะคุณผู้ชม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพราะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะเอามาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ค่ะแนวทางของอาจารย์แต่ละเซียนแต่ละอาจารย์คำนวณมาล้วนๆค่ะคุณผู้ชมมีเขามีหลุดถ้าหลุดก็อย่าว่าเพิ่นเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแนวทางเพิ่นให้มาฝากเฮาค่ะฟรีค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้ที่ ได้แนวทางของเพิ่นไปลงทุนแล้วเนาะค่ะเนาะอยากมีน้ำใจน้ำใจกลับไปหาเจ้าของตัวเลขแนวทางค่ะติดต่อจินตนามาได้ค่ะคุณผู้ชมอย่างเช่นของอาจารย์ยอดนะคะอาจารย์ยอดก็จินตนาก็ เห็นเน็ตเพิ่นบ่มีใส่เนาะค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็เดือดร้อนเนาะค่ะแต่ก็คำนวณหวยมาให้เหมือนเดิมจินตนาก็ได้แต่ฟังนะคะคุณผู้ชม ค่ะเพราะว่าก็บ่ได้เล่นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะไม่ได้เอานำแนวทางไปเล่นนะคะถ้าเล่นจินตนาก็คงจะมี ค่าเน็ตให้พ่ออยู่นะคะสำหรับผู้ที่ได้แนวทางของพ่ออาจารย์ยอดนะคะไปลงลงทุนนะคะคุณผู้ชมค่ะพ่อเน็ตพ่อบ่มีจินตนาก็ต้องโทรเอาเลขมาลงให้คุณผู้ชมค่ะพ่อบอกไม่มีเน็ตไม่มีเน็ตต้องใส่เบอร์โทรเนาะค่ะเนาะ อย่างอาจารย์ต้อยก็ทำเองเล่นเองค่ะคุณผู้ชมนักเลงพ่อเนาะค่ะของอาจารย์ต้อยของเพื่อนกับเขามาตลอดค่ะคุณผู้ชมบางมือสามน้อยนะคะแล้วก็ของมาดามอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมมาดามก็เก่งค่ะ ทำเองแต่เขาไม่เล่นค่ะคุณผู้ชมตัวเลขกับเขาแตกปั่นเขาตอกแตกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแนวทางเข้าดีมากค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมทั้งหมดนี้จินตนาขอขอบพระคุณหลายๆค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนานะคะให้แบ่งปันให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะอันมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะคุณผู้ชมจินตนาบ่สบายค่ะ เป็นไข้เบิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้รู้สึกเมื่อยล้ามาสองมื้อแล้วนะคะเนาะมื้อวานรู้สึกเมื่อยก็ทุกมื้อค่ะ ก็เริ่มโรยๆตาโรยมีคนทักคนถามว่าเป็นอะไรเนาะค่ะเมื่อยค่ะคุณผู้ชมด้วยความเมื่อยเมื่อยจนชินเนาะค่ะเหนื่อยจนชินก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นไข้นะคะคุณผู้ชมก็นึกว่าเมื่อยธรรมดาเนาะพอตกกลางคืน โอ้หนาวสะบั้นนอนบ่ได้ค่ะคุณผู้ชมไม่รู้จะห่มผ้ายังไงเนาะค่ะเนาะพัดลมก็บ่ได้เปิดค่ะ อ่า แล้วก็มื้อนี้รู้สึกว่าสู้ค่ะคุณผู้ชมลุกขึ้นมาก็ดำเนินต่อก็คือเที่ยงพอดีค่ะคุณผู้ชมกว่าจะได้ลงตัวเลขเนาะมานั่งเขียนค่ะลงหน้าลงหลังค่ะคุณผู้ชม ค่ะก็อย่าว่ากันเด้อค่ะคุณผู้ชมถ้าได้ยินเสียงแล้วบ่ซื่นบ่บานแล้วก็ รู้สึกว่าเมื่อยค่ะก็เลยอ่าขอโทษขออภัยคุณผู้ชมสำหรับที่ชมในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นจังว่ากันใหม่อาจจะกินข้าวกินยาแล้วก็อาจจะดีขึ้นค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะนอนพักสักพักถ้าไม่พักก็อาจจะเดินทางนะคะคุณผู้ชม ไปอยู่ตรงที่โล่งๆนะคะตรงที่ไม่อึดอัดเนาะเพื่อสุขภาพไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะฮานอยมัดรวมค่ะมาดามคำนวณค่ะคุณผู้ชม มาดามให้มาวันนี้ค่ะรูดเจ็ดกับเก้าค่ะจับคู่ให้เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ค่ะเก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งแล้วก็เบิ้ลค่ะเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จับคู่ให้สามตัวสี่หางด้วยกันค่ะมีเจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าหก เจ็ดเจ็ดศูนย์ค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะเมื่อวานของเพิ่นกับเขาตัวเด่นตัวรูดเพิ่นกับบ่หลุดจักเทื่อเนาะค่ะมาดามค่ะคุณผู้ชมขอบคุณเด้อค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ของอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะของอาจารย์ต้อยรวมโชค จินตนาบ่รู้ว่าเอาว่างประวัติไว้ไสค่ะคุณผู้ชมเป็นไข้ค่ะก็เลยอัน ปั๊มปั๊มเป๋อๆจักหน่อยนึงค่ะมันหลงอ่าอาจารย์ต้อยรวมโชคให้มาวันนี้ค่ะ รูดหกค่ะคุณผู้ชมหกตัวเดียวค่ะ อ่าจับคู่ให้สองตัวบนล่างไปกลับค่ะหกศูนย์ ศูนย์หก หกหนึ่ง หนึ่งหก หกสาม สามหกแล้วก็หกสี่ สี่หกค่ะตัววินค่ะสี่ห้าหก ศูนย์หนึ่งสองค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจินตนาจะ ให้แคปอีกร่วมกันนะคะคุณผู้ชมแคปรวมเซียนเลยก็ได้ค่ะตอนสุดท้ายคลิปเนาะค่ะคุณผู้ชมเบิ่งให้จบก่อนนะคะเด้อ แล้วก็อาจารย์ยอดให้มาวันนี้ค่ะเด่นหกกับเจ็ดค่ะคุณผู้ชมบนหกล่างเจ็ดค่ะแล้วก็จับคู่ให้สองตัวบนล่างไปกลับค่ะหกหก สามหก สี่เจ็ด เก้าสามค่ะคุณผู้ชมกันหกศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดค่ะแล้วก็จับคู่ให้สามตัวสี่หางค่ะคุณผู้ชมอ่าอีกสองหางเป็นตัวรองค่ะตัวเน้นสี่หางค่ะคุณผู้ชมรวมหมด ทั้งหมดหกหางนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมมีห้าหกหก ศูนย์สามหก หนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็แปดเก้าสามค่ะจะแล้วก็ตัวกันห้าหกศูนย์ หกเจ็ดเจ็ดค่ะคุณผู้ชม ค่ะแนวทางมีเขามีหลุดค่ะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ของอาจารย์ทุกท่านทุกเซียนเพิ่นได้มาจากการคำนวณค่ะคุณผู้ชมมีเขามีหลุดค่ะ ขันหลุดกาจินตนาขอโทษขออภัยแทนอาจารย์เจ้าของตัวเลขเด้อค่ะคุณผู้ชม อ่าแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่เขามาเบิงเขามากดไลค์กดแชร์กดมาเขามาติดตามช่องจินตนา Channel ค่ะ เพื่อดูแนวทางนะคะ คุณผู้ชมแนวทางก็อ่าเทื่อมันปังนะคะ คุณผู้ชมเนาะบางที่จินตนาอาจนำความปังให้คุณผู้ชมได้ค่ะ คุณผู้ชมก็ อ่าเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะทำให้แคปหน้าจอนะคะขอให้มันมันปังๆทุกๆคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้จินตนาขอโทษขออภัยคุกๆคักๆจักหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นไข้แล้วมันมันมึนๆนะคะ คุณผู้ชมข้าวเช้ายังบ่กินตอนนี้บ่ายโมงแล้วค่ะเนาะเอาขอให้มันๆปังๆกับฮานอยวันที่เจ็ดมื้อนี้เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามจินตนา Channel ขอให้หมานทุกคนสวัสดีค่ะ